ติ่งข่าวสวัสดีครับเรื่องที่ฮือฮาวันสองวันนี้นะครับเป็นจดหมายจากผอ.โรงเรียนนะครับถึงผู้ปกครองฮะในเนื้อความของจดหมายนั้นทำให้เกิดข้อถกเถียงทั้งชื่นชมทั้งตั้งข้อสังเกตเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ต้องขอดูรายละเอียดในหนังสือหน่อยเพราะว่าเห็นเขาบอกมันทัชมากมันรู้สึกแบบกินใจมากข้อความว่าไงคะ
ข้อความก็บอกอย่างนี้ฮะกลุ่มนักเรียนที่นั่งสอบอยู่นี้นะครับผอ.บอกว่ามีนักธุรกิจที่ไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์หรือการประพันธ์ภาษาอังกฤษครับเขามองเห็นว่ามีนักคอมพิวเตอร์ฮะที่ไม่ได้สนใจเรื่องคะแนนสอบวิชาเคมีครับเขามองเห็นศิลปินที่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์นะ เขาเห็นนักกีฬาที่สนใจความสามารถทางร่างกายมากกว่าวิชาฟิสิกส์นะครับหรือเขาเห็นว่าในนักเรียนมีนักการเมืองที่สนใจข่าวสารบ้านเมืองมากกว่าวิชาศิลปะนะครับหมายความว่าไงฮะถ้านักเรียนในปกครองของท่านนั้นนะครับทำคะแนนได้สูงสุดภาษาวัยรุ่นเรียกว่ายืนหนึ่งหรือเป็นที่หนึ่งนะครับ ก็ดีใจด้วยแต่ถ้าลูกทำไม่ได้ฮะโปรดอย่าทำลายความเชื่อมั่นและความนับถือของพวกเขานะครับบอกลูกว่ามันดีมากแล้วมันแค่การสอบครั้งหนึ่งมันยังมีอะไรอีกมากในชีวิตนะครับและก็บอกลูกว่าไม่ว่าคะแนนสอบออกมาแบบไหนคุณก็รักเขาและไม่ตัดสินเขานะครับโปรดรับทราบไว้ด้วยว่าคนที่มีความสุขในโลกนี้นะครับไม่จำเป็นต้องจบหมอหรือวิศวะเท่านั้นนะครับเนี่ยคนฟังแล้วโอ้โหเรียกว่าทัชใจนะครับแล้วก็ชื่นชมเต็มไปหมดเลยครับ
โอ้โหก็มันก็เป็นข้อความที่ทำให้เด็กๆหลายคนเนี่ยรู้สึกลดแรงกดดันพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนได้เข้าใจลูกหลานมากขึ้น
ครับ
ใครที่เป็นคนเขียนประโยคนี้ออกมาสู่สาธารณะให้คนไทยได้รับทราบ
ดร.สายันตายหลีนะฮะผู้อำนวยการโรงเรียนสิริรัตนาธรนะครับอยู่สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษากทมเขต2ครับเป็นคนที่เขียนจดหมายจากใจของผอ.โรงเรียนถึงผู้ปกครองนะฮะให้เด็กๆเขาไม่เครียดครับ
แต่ว่าหลังจากชื่นชมได้ไม่นานก็ดูเหมือนว่าจะมีอีกกระแสหนึ่งเข้ามาสวนเข้ามาทันทีเลยบอกว่าข้อความนี้มันดูไม่ใช่สำนวนภาษาไทยมันดูแปลกมันดูเหมือนไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ
ครับเพจแม่บ้านแคชเมียร์นะฮะเขาตั้งข้อสังเกตก่อนว่าฟังสำนวนแล้วมันเหมือนสำนวนแปลนะครับคือมันไม่เหมือนว่าสำนวนที่เป็นคนไทยๆหรือผู้อำนวยการโรงเรียนจะคิดค้นขึ้นมานะฮะมันฟังแล้วมันเป็นสำนวนแปลเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคนก็เลยตั้งข้อสังเกตสุดท้ายไปเจอครับว่ามันเป็นจดหมายเขียนถึงผู้ปกครองครับของโรงเรียนสิงคโปร์นั่นเลยนะครับแล้วก็เอามาแปลนะเขาบอกว่าผอ.เนี่ยนะฮะไปก๊อปของโรงเรียนสิงคโปร์มานะครับข้อความทั้งหลายนะครับเขาบอกว่าไหนๆก็เป็นผอ.แล้วเนี่ยนะฮะควรจะให้เด็กเรียนรู้เรื่องการเคารพ สิทธิบัตรทางปัญญาหรือกฎหมายเรื่องทรัพย์สินทางปัญญานะฮะกฎหมายลิขสิทธิ์นะฮะและควรจะอ้างเครดิตที่มาจะเขียนก็ได้แต่ควรให้เครดิตเขาแต่ทั้งหมดนี้ทำไปด้วยเจตนาดีครับ
หลายคนก็บอกว่าอ้าว ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความหวังดีของผอ.จะต้องให้เขียนเครดิตอะไรกันทุกคำเลยเหรอ
แน่นอนนะครับผมบอกว่ากระแสแรกชื่นชมกระแสที่2ตั้งข้อสังเกตนะไอ้พวกประเภทเอ๊ะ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 นะฮะซึ่งไม่ผิดนะครับเขาให้ข้อสังเกตได้แต่กลุ่มที่3คอมไมสุดนะครับบอกว่ามันเป็นเจตนาดีนะอย่าไปคิดอะไรเลยผอ.เขาไม่ได้เอามาทำประโยชน์อะไรไม่ได้ค้าไม่ได้ขายอะไรเนี่ยเอามาสอนเด็กและถ้าเด็กกับพ่อแม่เก็ตมันก็จบแค่นี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกฮะสุดท้ายมันก็ต้องมาดูว่านะครับมันเป็นจดหมายภายในนะครับที่เขาส่งจากผอ.ถึงผู้ปกครองแต่ทำไมพวกเราถึงสอดรู้สอดเห็นสอดเป็นสอดตายรู้เรื่องก็เพราะมีคนเอามาเผยแพร่ในโซเชียลฮะมันก็เลยกลายเป็น public นะครับจะให้เขาไปเขียนท้ายเครดิตท้ายจดหมายเดี๋ยวจดหมายก็จะยาวเป็นกิโลไปนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็ คิดกันแบบกลางๆก็แล้วกันนะครับว่า1เจตนาดี2ให้เครดิตหน่อยก็ได้ไม่ต้องให้มากให้มายนักแต่ว่ารู้ว่ามันเป็น quote ที่มาจากไหนก็โอเคแล้วนะครับ
หลายคนก็เลยสนใจเรื่องของประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์ข้อความขึ้นมาว่าไอ้ข้อความไม่กี่ประโยคไม่กี่บรรทัดแบบนี้เขามีลิขสิทธิ์ด้วยเหรอมันไม่ใช่แค่เพลงซีดีหรือหนังสือเหรอพี่
แน่นอนนะฮะกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยให้ความคุ้มครองพวกการสร้างสรรค์งานถึง9ประเภทด้วยกันเนี่ยผมพูดเร็วๆเลยนะครับประเภทแรกก็พวกวรรณกรรมงานเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไร พวก2นาฏกรรมพวก3ศิลปกรรมพวก4ดนตรีคำร้องทำนองนะเอาจริงนะเมืองไทยเราเรียนลอกทำนองต่างประเทศมา 90% กว่านะพูดตีแสกหน้ากันตรงนี้เลยนะครับนะฮะแล้วก็งานบันทึกเสียงฮะงานที่5 6นะฮะโสตทัศนวัสดุนะฮะ7ก็หนังนะฮะ8พวกแพร่ภาพแพร่เสียง9ก็งานอื่นๆใดๆนะครับพวกงานวรรณคดีงานวิทยาศาสตร์งานศิลปะนะครับ และงานของผอ.ที่จดหมายถึงผู้ปกครองนี้อยู่ในข้อแรกเลยฮะงานเขียนนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในข้อแรกเลยแต่ที่บอกนะมันไม่ใช่งานพาณิชย์นะครับมันก็เลยไม่ควรจะคิดอะไรมากมันเป็นเจตนาดีอย่างที่บอกนะครับแต่มันมีงานบางประเภทที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะไม่งั้นอาจารย์มีชัยเนี่ยโดนลอกเต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ไอ้ลอกเขาหรือลอกคนอื่นลอกแกก็ไม่รู้นะครับพวกข่าวอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกระเบียบข้อบังคับพวกคำพิพากษาพวกทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ทางคณิตศาสตร์อะไรพวกนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ
อ่ะนี่ประเด็นเรื่องของการโค้ดข้อความอันนี้ก็ดูเหมือนว่าจริงๆก็จบสวยนะเพราะตอนหลังผอ.ก็บอกว่าเอาใช่ผมก็เอามาจากที่สิงคโปร์นั่นแหละ
ครับ ครับ
เรื่องก็จบแต่มันอีกประเด็นหนึ่งพี่ติ่งท้ายจดหมายเขียนว่าคนที่มีความสุขไม่ใช่เฉพาะคนที่จบหมอกับวิศวกรโอ้โหบรรดาหมอนี่บอก หมอเนี่ยนะมีความสุข
แน่นอนนะฮะคนที่เขาจบหมอกับวิศวะเนี่ยนะเขาก็คงจะไม่ชอบหรอกนะครับมันเหมือนกับไปโยนตาบาปให้เขานะครับว่าเขามีความสุขแค่2อาชีพแต่จริงๆหมอไม่มีความสุขนะครับหมอบ้านเราเนี่ยนะฮะต้องดูแลคนไข้เยอะนะครับเขาบอกว่าในเมืองหมอหนึ่งคนดูแลคน500คนนะครับเอาความสุขจากไหนฮะไปดูหมอต่างจังหวัดครับหมอหนึ่งคนดูแลคนไข้ 5,000 คนเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นหมอคือว่าหมอโคตรยิ้มแย้มแจ่มใสเลยถ้าอยู่ในคลินิกตัวเองหรืออยู่ในโรงพยาบาลเอกชนนะครับแต่หมอคนเดียวครับพอเดินเข้าโรงพยาบาลรัฐนี่หน้าบึ้งตึงเป็นตูดเด็กเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกฮะว่าหมอก็ไม่ได้มีความสุขอะทุกวันนี้คนก็อยากจะลาออกจากอาชีพหมอแล้วแต่ถามว่าถ้าลูก สอบติดหมอสอบติดวิศวะพ่อแม่ดีใจไหมพ่อแม่มีความสุขนะครับเด็กสอบติดเนี่ยมีความสุขไหมมีความสุขนะครับแต่ระหว่างทางเท่านั้นเองที่เด็กมันเครียดนะครับก็ไม่ได้หมายว่าคนเป็นหมอเป็นวิศวะจะไม่มีความสุขก็มีนะครับมันก็มีได้แต่ผอ.ไปยืมคำของสิงคโปร์มาก็ถูกต้องนะครับว่าไม่ใช่แค่หมอกับวิศวะเท่านั้นที่จะมีความสุขอาชีพอื่นๆก็มีความสุขได้เช่นเดียวกันครับ
ย้อนกลับไปดูข้อความในจดหมายของผอ.ที่แปลมาเนี่ยนะคะก็เห็นบอกว่ามี นักธุรกิจมีนักการเมืองมีนักกีฬามีนักดนตรีอยู่ในห้องด้วยผอ.เห็นคนหลากหลายอาชีพอยู่ในห้องเรียนนะ
ครับแน่นอนนะครับผอ.เห็นคนหลากหลายอาชีพในห้องเรียนและเด็กก็ควรจะมีความรู้หลากหลายด้วยนะครับคือผมว่าเห็นด้วยกับผอ.เป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่บางส่วนผมคิดว่าเด็กก็ควรจะมีความรู้รอบตัวด้วยโดยว่าอาชีพอย่างเรานะอาชีพคนทำข่าวจำเป็นต้องมีความรู้รอบตัวแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องนะครับ
แล้วถ้าให้พี่ติ่งมองในสภานี่ก็มีหลากหลายอาชีพนะพี่มีนักการเมืองมีหมอมีเต็มเลย
ครับจริงๆนะฮะในสภาเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้เห็นนักการเมืองในความหมายที่เป็นนักอุดมคติที่ทำเพื่อประชาชนนะครับแต่ผมมองเข้าไปในสภาเนี่ยส่วนมากนะครับผมเห็นแต่พวกนักธุรกิจฮะเห็นแต่ทหารนะฮะเห็นแต่พวกนักกินเก่งพวกกินมุมมามหรือเห็นพวกนักนั่งหลับฮะและก็มองไม่เห็นพวกที่ขาดประชุมนะครับแต่นักการเมืองที่แท้ที่ทำเพื่อชาวบ้านที่ทำเพื่ออุดมการณ์ตัวเองและเอาอุดมการณ์ตัวเองมาผลักดันประเทศนี้เห็นน้อยนะฮะมีฮะแต่น้อยจริงๆครับ